ลำไยเราออกทั้งปีนะครับออกทั้งปีลูกลูกใหญ่มาก เขามีสีชมพูเราก็มีสีชมพูนะครับเพราะฉะนั้นลำไยจะอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนกับสอยดาวท่านรองธงชัยมีตั้งหลายไร่นะครับ รวย มีสวนลำไยด้วยนะครับแต่ท่านก็ไม่พูดอะมีที่เยอะแต่ที่เล็กที่น้อยแล้วก็ มะขามหวานนะครับที่บอกว่าปลูกที่เพชรบูรณ์ได้อย่างเดียวตอนนี้ของเราที่สอยดาวก็มีวันมะขามหวานนะครับรสชาติก็ไม่แพ้จาก จากเพชรบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับ สละ นะครับวันนี้ไม่แน่ใจว่ามีสละหรือเปล่าสละจะต้นตำรับคือสละค่ายเนินวงนะครับสละของเนินวง รสชาติดั้งเดิมแต่ไม่อร่อยเท่าที่ควรลูกใหญ่ เม็ดเม็ดเม็ดก็ใหญ่ แต่สละที่เราได้ปรับปรุงใหม่ก็คือสละพันธุ์สุมาลีท่านผู้ประเมินเมื่อวานบอกว่าโอ้ได้กินสละพันธุ์สุวรรณสุวรรณมาลี <laughs> เราบอกไม่ใช่ท่านเขาชื่อสุมาลีคือเขาฟังไงสุมาลีนั้นเป็นสละที่อร่อยที่สุดนะครับทั้งหวานทั้งหอมเนื้อก็นุ่มนะครับพันธุ์สุมาลีเพราะฉะนั้นเวลากลับไปข้างทางเนี่ยดูให้ดีนะครับอย่าไปซื้อค่ายนันวงค่ายนันวงนั้นจะมี เหมือนกับที่มันเป็นสีดำๆแกนๆไม่อร่อยราคาก็ถูกนะครับต้องซื้อสุมาลีสุมาลีก็ประมาณเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ กิโลหนึ่งตอนนี้เงาะจะประมาณยี่สิบบาท มังคุดถ้าอย่างนี้นะครับที่สวนนะครับที่สวนที่เอาไปส่งเขาเรียกว่าไปส่งลงลงก็คือที่รับซื้อ อย่างนี้ประมาณสิบบาท นะครับประมาณสิบบาท ไปขายสามสิบไปขายยี่สิบห้าสามสิบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าแต่ถ้าที่เป็นผิวมันที่เป็นผิวมันนะครับผิวมันที่เรา เราฉีดยาตลอดเนี่ยนะฮะก็จะประมาณสามสิบกว่าบาทที่สมัยก่อนที่บอกว่าต้นๆที่ออกไปใหม่กิโลละร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะครับตอนนี้เหลือประมาณสามสิบเจ็ดบาทนะครับอันนี้มังคุดผิวมันไม่อร่อยหรอกครับไม่ต้องไปทานสารพิษเยอะอย่างนี้ดีที่สุดที่เป็นตกกระอย่างนี้คือมังคุดที่ไม่โดนสารนะครับที่ไม่โดนสาร แล้วก็มีมังคุดอีกประเภทหนึ่งที่ไปเนี่ยเราไปซื้อทำไมถูกจังประมาณกิโลละสิบบาทที่มันแตกๆแล้วข้างในเป็นเนื้อเป็นแก้วเขาเรียกมังคุดกระเทยนะครับก็คือพอแกะเข้าไปเนื้อเนี่ยมันจะกรอบมันคือเปลือกเนี่ยมันแตกแล้วมันมียางอยู่ ชาวบ้านเขาเรียกมังคุดกระเทยคือไม่สมประกอบผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ากินเป็นแก้วใสๆแต่กรอบอร่อยนะครับแต่กรอบอร่อยอันนั้นเขาจะขายถูกมาก ทุกอย่างแต่บอกว่าสวนท่านมีลำไยด้วย นี่แล้วพอผมบอกว่าขอเอี่ยวด้วยนะไม่ยอมเอา
สวนผมมีมีทุกอย่างครับเงาะมังคุดลำไยทุเรียนลองกอง ลิ้นจี่มีทุกอย่างเลยในในเนื้อที่หนึ่งไร่เนี่ยผมมีทุกอย่างเลย
สละ แต่หนึ่งไร่มันไม่ใช่แปลงเดียวนะครับวันนั้นเอาโฉนดมาให้ดูอ่ะนี่เอาความลับมาเปิดเผย ซื้อเล็กซื้อน้อยซื้อยุบซื้อใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจัดเขียว
<laughs> กำลังคุยถึงเรื่องของเอ่ออะไรอ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องมังคุดที่มันตกกระที่มันแตกอ่ะเออมังคุดกระเทยอ่ะ
อ่า มังคุดต้องอันนี้อันนี้ไม่ดำตกกระและลูกเล็กขนาดนี้ ดีที่สุดอย่าซื้อลูกใหญ่เพราะลูกใหญ่เนี่ยมันจะมีเม็ดในคุณหมอครับ
ใช่
มีเม็ดในเยอะถ้าอย่างนี้มันไม่ค่อยมีเม็ดในแล้วมันจะหวาน แล้วที่ตกกระอย่างเงาะเหมือนกันครับต้องเป็นเงาะผลเกรียน
เปลือกบางๆ
เงาะอย่างนี้ถือว่าไม่หวานจริง ต้องเป็นไม่ค่อยมีผลอ่ะ
นี่แล้วยัง
และผ่านเขาเรียกว่าไม่ผ่านการพ่นยา อย่างเนี้ยอาจมีส่วนแต่ว่าก็เป็นยาก็เรียกพ่นแล้วก็กินได้แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นผลเกรียนชัวร์เลย
เขาไม่ได้พ่นแล้วเก็บเลย
ปลอดภัยเลยแล้วหวานมากอย่างนั้นอ่ะ
เล่าถึงเล่าถึงเงาะบางยี่ขันด้วยนะเนี่ย
อ่าแบบเดียวกันแบบเดียวกัน
เงาะบางยี่ขันที่กินแล้วติดฟันอ่ะติดเม็ดอ่ะ
ถ้าถ้าเป็นเม็ดถ้าเป็นลูกใหญ่ๆเงี้ยมันจะมีเนื้อแล้วแล้วผิวมันเนี่ยมันมันจะเป็นเม็ดเยอะบางทีถ้าอย่างผิวมันบางทีมันเป็นก็เรียกว่าเป็นแกลนข้างในมันมียาง คือผิวมันเนี่ยเวลาเขาเอ่อเขาเรียกว่าพ่นสารป้องกันแมลงหรือป้องกันให้มันลูกสวยเนี่ย มันก็จะบังคับไม่ให้ยางมันขับออกพอยางไม่ขับออกมันกลับเข้าในก็ไปอยู่ที่เม็ดก็จะทำให้เป็นแก้วเป็นเม็ดที่มันติดอยู่ข้างในแต่ถ้าอย่างที่ยางขับออกนั่นมันจะดีไม่ค่อยมีปัญหาข้างใน
เราให้ซื้อมังคุดตกกระ
เออ
เนี่ยเขาเรียกมังคุดตกกระ
ไม่ไม่ใช่ว่าให้ซื้อขี้เหร่ไปทานนะถ้าซื้อไปทานเองให้เลือกอย่างนี้แต่ถ้าซื้อไปฝากเขาก็เอาสวยๆก็แล้วกัน
เพราะของเราไม่ได้กินใช่ไหมไม่มีโรคไม่มีไม่ไม่ติดสารพิษแต่ว่าคนที่เอาไปทานอ่ะ
เพราะว่าเป็นความจริงคนจันทร์จะเลือกทานอย่างนั้นครับถ้าเจ้าของสวนหรือคนที่เขาทานจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวบางทีเราไปซื้อแต่เงาะคัดก็เป็นค่อนข้างที่จะจะไม่ดีเงาะคัดเนี่ยมันมันคือคัดไม่ดีออกนะครับ ไม่ใช่คัดงามๆมาให้เรานะเดี๋ยวจะบอกว่าซื้อเงาะคัดหน่อยคือเงาะเงาะคัดคือของขี้เหร่ เออคัดคัดออกคัดออกใช่คือภาษาจันทร์ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะ คำว่ามีมากของจันทร์ก็คือเบิกบานซึ่งภาษากลางก็คือเบิกบานคือสนุกสนานนี่คือคนจันทร์จะกลับตาลปัตรอย่างเงี้ยครับมันติดเขมรหรือไงไม่รู้ เออมันจะภาษาไม่เหมือนชาวบ้านผมเคยไปแนะนำเพื่อนที่เพชรบูรณ์บอกว่าใส่ปุ๋ยอย่างนี้อย่างนี้แล้วต้นไม้มันจะรัดดีเขาบอกถ้ารัดดีเขาไม่เอา เพราะรัดคือมันจะตายแต่คนจันทร์รัดหมายถึงมันเจริญงอกงาม นี่คือภาษาที่มันไม่เหมือนเขาฉะนั้นก็
ต้องเสนอภาษาท้องถิ่นวันละคำใช่ไหมคำว่ารัก
เดี๋ยว
เหมือนกับเหมือนกับพวงนะที่อื่นเขาไม่เรียกพวงอ่ะจันทบุรีเรียกพวง <laughs> ที่อื่นเขาเรียกเป็นช่อไง ถ้าถ้าถ้าจะฟังภาษาเนินๆต้องฟังจากท่านรองนะครับเพราะว่าถ้า
เป็นตั้งแต่สองขวบสองขวบครึ่งก็เป็นเลยภาษาเหนือน่ะ
เอ่อ ผมพูดไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นไงเพราะว่าอยู่กรุงเทพมากกว่าท่านไง
ผมพูดภาษากลางเนี่ยพูดแต่พักเดียว พอถึงบางนาก็กลับจันทร์ มันมันมันเป็นธรรมชาติชีวิต ครับเป็นธรรมชาติชีวิต ผมเคยไปบรรยายไอ้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเกี่ยวกับการดูแลโรงเรียนของเราที่ที่เกี่ยวกับร่วมโครงการ ผมก็พูดภาษาไปเรื่อยๆพักเดียวหลุดภาษาจันทร์ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ฟังคนเขานั่งฟังเสียงเขาเฮฮามากผมนึกว่าผมบรรยายดี เออผมนึกว่าผมบรรยายดีที่ที่แท้เขาเขาเขาแม่งสำเนียงเราต่างหาก ผมไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับจริงๆคนจันทร์ไม่ได้พูดเหนือนะแต่รถเมล์ตราดมันจอดที่จันทร์ ระยองก็มาจันทร์ก็เลยพาเพี้ยนไปด้วย ไม่เป็นเอง
ก็เหมือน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 คำว่าคำว่าจานเนาะคำว่าจานเนี่ยผมก็ไม่เคยได้ยินนะเป็นภาษาท้องถิ่นของจันทบุรีเขาก็บอกว่าคือไปสอนโรงเรียนนอกๆที่อยู่อำเภอแหลมสิงห์นะอ่าเราก็กินข้าวเสร็จ ตักข้าวมาเขาก็บอกว่าจานน้ำแกงหน่อยสิไอ้เราไอ้จานคืออะไรก็คือเอาน้ำแกงเนี่ยราดลงไปในจานเขาเรียกว่าจานเออก็เป็นภาษาที่เราไม่ค่อยได้ยินเนาะทัพพีอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าตะหลิวอย่างเงี้ย แล้วคำว่าครกเนี่ยบ้านเราอ่ะเราก็คือครกถูกไหมฮะแต่ที่เนี่ยมันหนัก เป็นอะไรนะครกเออครกอันเนี้ย <laughs> คือคือผมไม่ค่อยได้พูดไงเพราะฉะนั้นความความความชินกับภาษาท้องถิ่นเนี่ยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่
อ่าอ่ากะปิก็เรียกกะปิ
เออ
เออ
<laughs> คือภาษาเสียงมันหนัก
เออ
เสียงมันหนักห้วนๆเหมือนกับคนจันทร์เนี่ยเสียงดุแต่ว่าใจดีนะครับ
คนจันทร์จะพูดเสียงดังนะครับเพราะว่าเป็นคนบ้านสวนคนจันทร์ไม่มีรั้วบ้าน
ตะโกนหากัน
เออจะใช้ตะโกนเอาก็เลยจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาตะโกนข้ามสวนสวนนี่พูดกันเสียงดัง